รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภาคเพียรก้าวเดินไปให้ไกล ทุ่มเททั้งใจน่าชื่นชม ขอให้สักวันจงเป็นดังฝัน มุ่งมั่นด้วยใจทำในสิ่งดีท้อเป็นบางคราวแต่อย่าถอยหนียึดในความดีไปให้ถึงเส้นด้วยชีวิตและสมองที่เรามี ด้วยความเมตตาโอบอ้อมและอารี ด้วยความแน่วแน่ยึดมั่นในความดี ด้วยความตั้งใจจงรักและภักดี
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการนักปกครองไทยใจเกินร้อยค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามติดภารกิจของนักปกครองไทยตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมารับลมหนาวกันที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะมีภารกิจอะไรให้ติดตามชมกัน ไปพบกับนักปกครองของเราเลยค่ะ ไปเลย วันนี้พร้อมแล้วค่ะที่จะลุยภารกิจนะคะกับว่าที่ร้อยตรีบำรุงเกียรติวินัยพาณิชย์ค่ะ ท่านเป็นนายอำเภออำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟสครับ
ว่าที่ร้อยตรีบำรุงเกียรติวินัยพาณิชย์เริ่มต้นรับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นนายอำเภอที่อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี และเป็นนายอำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลงานที่ภาคภูมิใจคือการปราบปรามยาเสพติดและทำลายพืชเสพติดที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และการปราบปรามการลักลอบทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่อำเภอแม่แตงและอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันค่ะ ให้นายอำเภอเล่าภาพโดยรวมของอำเภอดอยเต่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือดอยเต่าเนี่ยเป็นพื้นที่เขาสลับกับอ่างเก็บน้ำนะครับที่ราบลุ่มบางช่วงนะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับวันนี้จะพาไปดูนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอดอยเต่านะครับในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ
ค่ะ ค่ะ อืม
พระราชทานนะครับในเรื่องการเลี้ยงโคนมนะครับ
อืม
แล้วก็ไปดูสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของอำเภอดอยเต่าตั้งแต่น้ำมานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็
ค่ะ
แนวโน้มในอนาคตว่าคนดอยเต่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับในพื้นที่
อ๋อน่าสนใจซึ่งเป็นภารกิจของนักปกครองที่ต้องคอยดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนงั้นภารกิจแรกที่เราจะไปลุยกันค่ะเป็นภารกิจอะไรคะ
เราจะไปดูแลนด์มาร์คของอำเภอดอยเต่านะครับก็คืออ่างเก็บน้ำดอยเต่านะครับทะเลสาบนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนภูมิพลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ อืมอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
ด้านหลังครับเรียนเชิญเห็นไหมครับสวยงามเลยเห็นไหมครับ
อ๋ออยู่นี่เองค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วลุยเลยค่ะทะเลสาบดอยเต่า
ครับเชิญครับ
ทะเลสาบดอยเต่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อยู่ตอนเหนือของเขื่อนภูมิพลนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวและทำมาหากินของชาวบ้านแล้วที่สำคัญนะคะก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยบริหารจัดการน้ำด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังนายอำเภอกันนะคะว่าทะเลสาบดอยเต่ามีส่วนช่วยอย่างไรบ้างค่ะ
ทะเลสาบดอยเต่าเป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในเรื่องของการสร้างเขื่อนภูมิพลตั้งแต่ปีประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เข้ามานะครับ แต่ปัจจุบันต้นปีเนี่ย มีสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคกลางนะครับประกอบกับมีพายุเข้ามา สี่ถึงห้า ลูกนะครับทำให้มีการปิดประตูระบายน้ำที่เขื่อนภูมิพลนะครับทำให้มีการเก็บน้ำขึ้นมา
ค่ะ
จากปริมาณน้ำเพียง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนนี้ แปดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ
ก็คือเพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่มีการปล่อยเริ่มปล่อยมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ววันละ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับลงไปเพื่อหล่อเลี้ยงระบบเกษตรและระบบชลประทานข้างล่างนะครับ
อืม อื มหลังจากนี้ทะเลสาบดอยเต่าก็จะมีน้ำแบบนี้ตลอดไป
มีน้ำอยู่ ใช่ครับ
และเมื่อทะเลสาบขนาดใหญ่แบบนี้แน่นอนค่ะการส่งเสริมอาชีพให้เข้ากับชาวบ้านก็เป็นสิ่งสำคัญนายอำเภอบอกว่ารัฐบาลมีโครงการที่ชื่อว่า เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นโครงการที่รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณมาให้เกิดการสร้างงานในพื้นที่ เอ๊ะว่าแต่กลุ่มอาชีพแบบไหนนะถึงจะเหมาะสมกับพื้นที่ตรงนี้
คือเราต้องดูสภาพแวดล้อมก่อนนะครับว่าในตำบลนี้มันมีอะไรที่จะทำได้บ้างเราต้องประชุมกันก่อนต้องมาจากคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแล้วก็เรื่องของชุมชนพิจารณาร่วมกันแล้วก็มาถึงอำเภอนะครับว่า งบประมาณกลุ่มนี้จะได้เท่าไหร่และเหมาะสมเท่าไหร่เพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับสร้างงานสร้างรายได้ครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วโครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งตรงนี้ค่ะที่ลงมานี่มีส่วนช่วยชาวบ้านยังไงบ้าง
มีครับในส่วนของกลุ่มแม่บ้านนะครับและกลุ่มอาชีพประมงนะครับก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ
อ๋อเพราะเพราะว่าหลังจากที่ เลี้ยงสัตว์ไม่ได้ทำแล้ว
ใช่ครับ มันก็เกิดช่องว่างของของช่วงเวลาใช่ครับก็มีกลุ่มอาชีพประมงนะครับซึ่งปกติแล้วก็แปรรูปอยู่แล้วแต่ว่าเราได้ส่งเสริมในส่วนของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับในการใช้งบประมาณเนี่ยเข้ามาสร้างรายได้กระจายรายได้เข้าไปสู่ประชาชน
ก็ต้องเปลี่ยนอาชีพเพราะว่าตรงนี้เป็นน้ำหมดแล้ว ค่ะ ค่ะ อันนี้คือภารกิจของนักปกครองหรือเปล่าคะ
ทุกอย่างที่ประชาชนเดือดร้อนคือหน้าที่ของนักปกครองครับ
โอ้โหครอบคลุมครบถ้วนเลยค่ะ มีน้ำมีปลาแล้วแล้วที่นายอำเภอบอกว่ามีอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ
สงสัยใช่ไหมครับว่าวัวไปไหน
สงสัยวัวไปไหนคะ
เรามีที่จัดเก็บนะครับมีกระบวนการจัดการบริหารนะครับในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับในเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะครับเพราะเราถือว่าอาชีพพระราชทาน
อ๋อ
ก็คือเรื่องของโคนมวัวนมนะครับซึ่งเราได้มีการส่งเสริมในพื้นที่เราด้วยนะครับเป็นฟาร์มซึ่งค่อนข้างจะเป็นสมัยใหม่นะครับแล้วก็เหมาะแก่การศึกษาดูงานเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงวัวเนื้อด้วยนะครับจะเป็นยังไงต้องไปดู
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับว่าทำอะไรบ้าง
ดีค่ะ
กิจกรรมที่เกี่ยวข้องของดอยเต่าเรา
สักครู่เดียวค่ะ
สวัสดีครับ รู้หรือไม่ หากคุณต้องการประกอบธุรกิจโรงแรม โรงรับจำนำ ค้าของเก่า ขายทอดตลาด เรี่ยไรในพื้นที่สาธารณะ การพนันชิงโชค หรือต้องการครอบครองอาวุธปืน จะเริ่มต้นอย่างไรดี ติดต่อขอคำแนะนำได้ที่ ศูนย์บริการประชาชน กรมการปกครองวังชัยยา และที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ กรมการปกครองพร้อมยินดีให้บริการเพื่อรอยยิ้มของประชาชน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
หน้าที่ คืออะไร คือการรักษากฎข้อบังคับ หรือทำงานที่รับมาให้เสร็จ หรือจริงๆแล้วคือ ได้ลงมือทำ ทำหน้าที่ของลูกหลานเพื่อตอบแทนพ่อแม่พี่น้อง ทำ หน้าที่ของคนรุ่นใหม่ ที่ยังมีไฟ มีแรง เปลี่ยนแปลงประเทศ ทำหน้าที่ของคนไทย ด้วยความเชื่อและศรัทธาในแผ่นดินเกิดของตัวเอง และทำ หน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่ง ที่เกิดมาสร้างสิ่งดีๆไว้ให้โลกใบนี้ ทำหน้าที่ของคุณแล้วหรือยัง ทำให้ดีที่สุด
เรี่ยราย เลียราด ไม่มีใบอนุญาตอาจติดคุก ผู้รับเรี่ยรายต้องมีใบอนุญาตจากกรมการปกครอง และต้องต่ออายุทุกสิ้นปี โดยติดต่อได้ที่ ศูนย์บริการประชาชนวังชัยยา เขตดุสิต ต่างจังหวัด ณ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง อย่าลืมต่อใบอนุญาตเรี่ยราย คนบริจาคสบายใจ คนรับเรี่ยรายไม่ติดคุก
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ฟาร์มช่างรุ่งแล้วนะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มที่โอ้ยไม่อยากทำงานต่อเลยค่ะ อยากพักแล้วค่ะนายอำเภอคะ
ครับที่นี่บรรยากาศร่มรื่นนะครับเป็นเรื่องของฟาร์มสเตย์นะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
smart farmer นะครับในพื้นที่เนี่ยที่จริงเราเน้นในเรื่องของอาชีพพระราชทานนะครับศาสตร์พระราชาด้วยนะครับที่นี่มีการเลี้ยงวัวประมาณสามร้อยตัวนะครับแล้วก็มีโรงแปรรูปผลิตภัณฑ์นมด้วยนะครับทำหลายอย่างซึ่งเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ต่อในพื้นที่ครับ
ค่ะงั้นเราเดี๋ยวไปเดินชมรอบๆฟาร์มกันเลยนะคะ ดูสิคะ ไปกันเลยไหมคะมาไหมคะ
ครับเชิญ
ที่นี่มีหลายอย่างนะคะมีแบบมีมีมีบ้านต้นไม้ด้วยอ่ะ
ครับ มีหลายกิจกรรมให้ดูด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่งเสริมเด็กๆนะครับเลี้ยงสัตว์แคระนะครับม้าแคระมีหมูแคระนะครับแล้วก็มีไก่ป่านะครับอันนี้เป็นไก่ป่าที่มาจากเชียงรายเป็นโครงการของพระราชสวนีของพระราชินีด้วยเอามารวมกันที่นี่ครับ
มามามีม้า เอาทุกอย่างมา มารวมกันหมดเลย
เป็นองค์ความรู้ที่ต่อยอดได้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่เกษตรกรในพื้นที่นะครับสามารถนำมาเลี้ยงได้อย่างยั่งยืนด้วยถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตเป็นเกษตรกรหนึ่งวันเราจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเนี่ยทดลองทำนะครับแล้วก็มีที่พัก
แล้ว ค่ะ อ๋อ
นะครับเป็น เขาเรียกว่า
ไม่ใช่แค่มาพักมากินข้าวนอนอย่างเดียวแต่เราได้เรียนรู้กิจกรรมของของ
ทำกิจกรรมด้วยชีวิตชาวฟาร์มนะครับมีการโชว์การคล้องวัวมีการรีดนมมีอะไรอย่างนี้ครับ
อืม มาดูว่าหนึ่งวันของเกษตรกรเขาทำอะไรกันบ้างนี้ใช่ไหมเด็กๆเขามาเรียนรู้ได้
ทำอะไรบ้าง นะครับ
ครับผมในส่วนของฟาร์มช้างลูกนะครับก็เป็นฟาร์มที่เลี้ยงวัวนมการเลี้ยงโคนมนี้เป็นการเลี้ยงโคที่เป็นอาชีพพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าของเรานะครับทำให้อาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่สำคัญแล้วก็นมที่ได้มาเนี่ยก็เป็นนมที่ มีคุณภาพสูงเหมาะสำหรับเด็กนักเรียนหรือเด็กๆที่สามารถนำไปบริโภคแล้วก็ทำให้ มีประโยชน์กับเด็กๆต่อไปในอนาคตครับ
แม่วัวตัวที่เห็นเนี่ยค่ะจะเป็นแม่วัวพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียนค่ะจะเป็นวัวนม ขั้นตอนการรีดนมก็เราจะมีสองเวลานะคะ คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น ตอนเช้าเราก็จะจับแม่วัวออกมาแบบนี้ แล้วก็มีการล้างทำความสะอาดเต้านมให้สะอาดทั้งสี่เต้า แล้วก็มีการเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อให้ครบทุกเต้า จากนั้นเราจะใช้ผ้าขาวนะคะ เป็นผ้าที่สะอาดเช็ดอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่เราจะใช้เครื่องรีดเราก็จะใช้เป็นระบบ pipeline รีดล้างเสร็จเราก็จะมีเครื่องไปสวมเต้านมทั้งสี่เต้า จากนั้นนมน้ำนมก็จะเข้าสู่กระบวนการ cooling tank เข้าสู่ท่อสู่ระบบ cooling tank เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิของน้ำนม และน้ำนมของเราจะมีเอกลักษณ์ จะมีเป็นลักษณะเด่นก็คือมีความหอมหวานในตัว โดยที่เราไม่ได้เติมน้ำตาล เป็นจุดเด่นของเรา เพราะว่าเราดูแลวัวตั้งแต่การปลูกหญ้า การเลี้ยงวัวนะคะ มี cow bath เลี้ยงวัวให้วัวผ่อนคลายเดินเป็น happy cow นะคะ แม่วัวก็จะอารมณ์ดี จะได้น้ำนมที่มีคุณภาพแล้วก็อร่อย
หลังจากที่เราได้ชมบรรยากาศของฟาร์มช่างรุ่ง ดูการเลี้ยงวัว ดูการรีดนมวัวกันแล้ว ขาดไม่ได้ก็คือต้องไปดูผลิตภัณฑ์ที่ได้จากฟาร์มนี้กันค่ะ
ก็ได้ชิมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดแล้วนะคะที่ได้มาจากนมวัวนะคะแปรรูปมาเป็นมีทั้งชีสนะคะมีทั้ง
ครับ มีทั้งนมสดนะครับ
นมสด
แล้วก็โยเกิร์ตฮอกไกโด
เป็นสูตรแบบฮอกไกโดหมดเลยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้มาจากฟาร์มนี้แหละใช่ไหมคะ
ฟาร์มช่างรุ่งครับอำเภอดอยเต่านะครับ
นี่แต่ นี่
ปกติเนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้จะต้องไปที่อำเภอมวกเหล็กปากช่องนะครับ แต่ที่นี่เชียงใหม่เรามีแล้วนะครับ ที่อำเภอดอยเต่านะครับ
อืม
เราก็อยากจะส่งเสริมศักยภาพในพื้นที่เรานะครับเพราะว่าสินค้าต่างๆเนี่ยเป็นสินค้าที่ปลอดจากสารเคมีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับระบบต่างๆนะครับ ใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะเป็น Smart Farmer สี่จุดศูนย์ ครับ
ค่ะแล้วทางอำเภอเข้ามามีส่วนสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมอะไรฟาร์มบ้างคะ
ตรงนี้เราจะต่อยอดในเรื่องของเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ส่งเสริมผลิตภัณฑ์นะครับของเกษตรกรในพื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ในการโปรโมทผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็นำไปสู่ตลาดภายนอกเพื่อให้เกิดแบรนด์ของอำเภอดอยเต่าขึ้นมาครับ
อืม อืมฟาร์มช่างรุ่งนะคะมีทุกอย่างจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองลิ้มรสชาติแล้วก็มาเที่ยว
มาเที่ยวได้ครับ
ก็ได้เลย
เหมือนกับฟาร์มสเตย์นะครับ มีที่พักด้วยนะครับก็สามารถมาได้ครับ
อืม
บรรยากาศร่มรื่นครับ
นี่ภารกิจของนักปกครองก็คือสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้มีสถานที่ท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็เกิดรายได้ขึ้นในชุมชนถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปติดตามอาชีพหลักของคนที่นี่เลยนะที่ดอยเต่าเขาปลูกลำไยกันเยอะด้วยค่ะ
ครับ มีทั้งปีครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ
ครับ
ผู้คนหลากหลายในสังคมล้วนแล้วแต่มีปัญหา ความทุกข์เหล่านี้มีทางออก เพียงแค่คุณมาปรึกษาที่ ศูนย์ดำรงธรรม จะให้บริการตั้งแต่รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ ช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท แจ้งเบาะแสการทุจริต และให้บริการข้อมูลข่าวสารทางราชการ ติดต่อขอคำแนะนำได้ที่ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง หรือสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ทุกร้อนเรื่องใด ศูนย์ดำรงธรรมมีคำตอบ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ชมรมคนริมน้ำพร้อมนะ
ฮะจะเก็บหมดเลยเนี่ย
หมดสิ
โอ้โหรู้อย่างนี้น่าจะเก็บตั้งนานแล้วนะ ผักตบชวาจะหมดไปด้วยความร่วมใจของชมรมคนริมน้ำ
สวัสดีครับ รู้หรือไม่ หากคุณต้องการประกอบธุรกิจโรงแรม โรงรับจำนำ ค้าของเก่า ขายทอดตลาด เรี่ยไรในพื้นที่สาธารณะ การพนันชิงโชค หรือต้องการครอบครองอาวุธปืน จะเริ่มต้นอย่างไรดี ติดต่อขอคำแนะนำได้ที่ ศูนย์บริการประชาชน กรมการปกครองวังชัยยา และที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ กรมการปกครองพร้อมยินดีให้บริการเพื่อรอยยิ้มของประชาชน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
กลับเข้าสู่รายการนักปกครองไทยใจเกินร้อยนะคะ การที่จะนำพาเราไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ องค์ความรู้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ วันนี้นายอำเภอจึงพาเฟรชมาที่นี่ค่ะ ที่นี่คือ
ที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้ของอำเภอดอยเต่านะครับ บ้านพ่อหลวงปรีชามาสอนนะครับ ซึ่งเป็นปราชญ์ท้องถิ่นของอำเภอเรานะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งมีการสาธิตนะครับในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักตามโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมอาชีพหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ารอบข้างเนี่ยจะมีลำไยค่อนข้างจะใหญ่
เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
นะครับ ซึ่งคำขวัญของอำเภอดอยเต่าก็คือมะนาวลูกใหญ่ลำไยเนื้อหนาดอยเกิ้งสูงสง่าชิมรสปลาดอยเต่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูพร้อมกันครับ
อ่ามาที่ลำไยก่อนค่ะลำไยเนื้อหนาค่ะ ถ้าอยากได้ความรู้เราต้องไปหาปราชญ์ค่ะ
ครับ
ปราชญ์ปรีชาไปเลย ไปเลยค่ะนายอำเภอนำเลย
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและไร่นาสวนผสมแห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญเกี่ยวกับการทำการเกษตรของชาวบ้านที่นี่เลยล่ะค่ะเคยทราบมาว่าแถวนี้นะคะเมื่อก่อนก็ทำนาอย่างเดียวค่ะแต่เอ๊ะแล้วทำไมถึงได้เปลี่ยนมาเป็นเกษตรแบบผสมผสานนะ
ที่นี่ก็เมื่อก่อนเป็นที่นา นาก็ทำทำแรงๆก็เลยเปลี่ยนไปว่าผสมผสานนะครับก็ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรเก้านะครับแต่ในศูนย์นี้จะมีกิจกรรมหลักก็คือทำลำไยลำไยนะครับนอกฤดูเพราะในฤดูนี้ปุ๊บมันผลผลิตมันหนักก็เลยมาทำนอกฤดูก็นอกนี้จะมีปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักนี้ถ้าโรงเรียนต่างๆมาขอผมก็มอบให้แล้วก็ไปสอนไปช่วยสอนตามโรงเรียนต่างๆนะครับทำปุ๋ยหมักชาวบ้านมาเรียนรู้นี่ก็ได้ปรับใช้ในครัวเรือนก็มีความสุขครับชาวบ้านเอาไปใช้ตามแนวเจ้าอยู่หัวในหลวงรเก้าของเรานะครับ
เอาเศษผักเศษพืชอะไรอย่างจากที่เหลือใจปกติเราเอาขว้างเนาะเราก็เอามาทำปุ๋ยหมักได้อยากจะ ใจในการเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงจิ้งหรีดเอาพืชผักที่บัดใจแล้วก็ไปต่อยอดคือ สามารถเพิ่มรายได้ได้แหมตางหนึ่ง
และนี่ค่ะ การทำปุ๋ยหมักในโครงการ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ของรัฐบาลที่ช่วยปรับดินไม่ให้แข็งกระด้าง อุ้มน้ำ เพิ่มผลผลิตและยั่งยืนค่ะ
นี่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยหมักนานยังคะ
ก็ประมาณได้ ห้าหก ปีแล้วครับ เมื่อก่อนผมทำเองทำเล็กๆ แต่ว่ามีโครงการนี้ก็ทำต่อเนื่องใหญ่ เพราะว่า ข้อหนึ่งศูนย์หนึ่งได้ มาลงที่ ชุมชนนี่ก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาท เราเราทำสองกองนะครับ กองนี้ประมาณห้าสิบตันแล้วที่หมู่หกอีกห้าสิบตัน
นี่แล้วผลผลิตก็ได้เห็นเต็มสวนลำไยแบบนี้นะคะ ซึ่งมีลำไยตลอดทั้งปี
ใช่ครับ ของอำเภออื่นเนี่ยมีแค่ปีละครั้งแต่ดอยเต่าเรา ปีหนึ่งมีทั้งปีนะครับ แล้วก็มีการส่งออกทั้งปีนะครับ
และตรงนี้จะเสริมอีกนิดหน่อยคือว่า
จ้ะ
ไอเป็นการลดหมอกควันนะครับ เพราะปัญหาหมอกควันภาคภาคเหนือนี่จะจะเยอะเออ
เผาครับเผาใบลำไย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันเกิดหมอกควันทุกปีใช่ไหมคะเกิดจากการเผาหรือว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ใช่ครับ เกิดจากการเผานะครับ ในเรื่องของความเชื่อของคนทางภาคเหนือว่าเผาแล้วจะได้เห็ดถอบนะครับ ผักหวานไข่มดแดงนะครับ
อ๋อเป็นแบบนั้นเหรอ
เป็นวิถีชีวิตของเขา แต่ว่าเราตัดวงจรนั้นไปนะครับ เอาสิ่งที่เขาจะต้องใช้เนี่ยหมายถึงว่าลดเชื้อเพลิงในอากาศเอามาทำตรงนี้นะครับ แล้วก็ลดการเผาลงไป
และด้วยตระหนักถึงการลดมลภาวะทางอากาศ ภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับอำเภอดอยเต่า ก็คือการช่วยกันสร้างแนวกันไฟ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยล่ะค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของแนวเขตของอุทยานแห่งชาติแม่ปิงนะครับที่ทางเราได้ดูแลคือหน่วยพิทักษ์มปเจ็ดถ้ำหม้อ ป่าตรงนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุดในแนวเขตเราถึงจะต้องลงมือกันช่วยกันร่วมมือทำแนวกันไฟพื้นที่ตรงนี้เพื่อไม่ให้ไฟมันลุกลามลงไปในพื้นที่ของชาวบ้านในพื้นที่การเกษตรและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือมันจะช่วยรักษา ความสมบูรณ์ของธรรมชาติไว้ครับ
ตอนนี้นี่ทำอะไรคะเนี่ยหนูต้องทำอะไรเนี่ยหนูงงอยู่
อันนี้เราแยกเชื้อเพลิงออกจากธรรมชาตินะครับ โดยการกวาดใบไม้ออกนะครับ แล้วก็เป็นแนวกันไฟนะครับ ถ้ามีไฟลามมาจากทางทิศใดนะครับ เมื่อไม่มีเชื้อเพลิงมันก็ไปต่อไม่ได้ มันก็จะอยู่ด้วยธรรมชาติของมันเองนะครับ ปีนึงเราทำครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ใบไม้มันจะผลัดใบช่วงหน้าหนาวนะครับ มันจะกองมาทั้งปีเลย เรามากวาดเสร็จปุ๊บก็เป็นแนวกันไฟธรรมชาตินะครับ
เวลาทำแนวกันไฟป่าจะจะร่วมมือกับ สี่ห้า หมู่บ้านในโซนนี้ ผู้ช่วย พ่อหลวงจิตอาสาแล้วก็ชลบ นะครับจะมาช่วยกันทุกปีนะครับ อบรมทุกปีแล้วแล้วจะมาทำแนวกันไฟช่วยกันทุกปีตลอดครับที่เอาจิตอาสามาทุกปีนะครับเพราะเป็นผลประโยชน์ของชาติด้วยไฟป่าก็จะเบาบางไป และที่นี่ก็เป็นต้นน้ำด้วยครับเป็นต้นน้ำของบ้านเรา
โหวันนี้ก็พาไปตามติดภารกิจมาทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ไปในทุกๆด้านหลายมิติจริงๆ
ครับ
ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว อาชีพ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ
คราวนี้เป็นไปตามแผนที่นายอำเภอวางไว้ไหมคะแล้วหรือว่านายอำเภอมีแผนที่จะพัฒนาอำเภอดอยเต่าไปในทิศทางไหนอีกไหม
ทิศทางในการพัฒนาอำเภอนะครับตอนนี้เราสภาพเศรษฐกิจโดยรวมกระเตื้องขึ้นมาเนื่องจากการมีน้ำนะครับมีน้ำย่อมมีชีวิตนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อการมีการท่องเที่ยวขึ้นมาก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับในส่วนของทะเลสาบดอยเต่าและภาพรวมของดอยเต่านะครับตอนนี้เราเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะครับ
อืม
มีการส่งเสริมอาชีพนะครับทุกๆด้านนะครับของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในอำเภอดอยเต่านะครับการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นลำไยนะครับของเรามีทั้งปีนะครับส่วนในส่วนในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารนะครับแปรรูปของเราก็มีในเรื่องของโคนมนะครับในเรื่องของ
อืม
การเลี้ยงนะครับแล้วการเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับเรามองในเรื่องของการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับเรามองจากอดีตส่งเสริมปัจจุบันและเล็งผลถึงอนาคตนะครับทุกอย่างจะต้องเป็นไปอย่างยั่งยืนบนแนวทางของการดำรงชีวิตแบบพอเพียง
วันนี้ขอบคุณนายอำเภอมากนะคะที่ให้ Fresh ทีมงานแล้วก็คุณผู้ชมได้ตามติดภารกิจของนักปกครองทั้งวันเลยแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้คนดอยเต่านั้นก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หลักในการทำงานของผมก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อพี่น้องประชาชนได้มีความอยู่ดีกินดีนะครับแล้วก็มีความสงบสุขในพื้นที่นะครับ
ที่อำเภอดอยเต่า เฟรชเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ไปในทางที่ดีขึ้นของชาวบ้านค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตร เรื่องปากท้อง ทั้งนี้ก็คงเป็นเพราะว่าที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เป็นทุนเดิม มีการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงของชาวบ้าน และอีกส่วนที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของนักปกครองไทยใจเกินร้อยค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์นะครับคำถามคือ
ครับทะเลสาบดอยเต่าเป็นพื้นที่ของเขื่อนอะไรครับข้อกอไก่เขื่อน สิรินธรข้อขอไข่เขื่อนภูมิพลครับ
ทราบคำตอบแล้วโทรมาที่หมายเลขศูนย์แปดหกหกเจ็ดเจ็ด
ภาคเพียรก้าวเดินไปให
เจ็ดห้าสี่เจ็ด
้ไกล
ผู้ที่ตอบถูกและโชคดี สาม ท่านรับไปเลยครับ เสื้อสวยๆจากรายการท่านละหนึ่งรางวัล
ทุ่มเททั้งใจ น่าชื่นชม
เฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า
ขอให้สักวันจงเป็นดังฝัน
ชายหาดที่ได้รับการจัดระเบียบมีชื่อว่าหาดอะไร
มุ่งมั่นด้วยใจทำในสิ่งดี
คำตอบคือขอไข่
ท้อเป็นบางคราวแต่อย่าถอยหนียึดในความดีไปให้ถึงเส้นชัยและสมองที่เรามี
หาดกะรน ผู้ที่ตอบถูกและโชคดีสามท่านได้แก่ คุณสุรศักดิ์อัมรปานจากกรุงเทพมหานคร
ด้วยความเมตตาโอบอ้อมและอารี
คุณประภัสสรเกิดโพชา
ด้วยความแน่วแน่ยึดมั่นในความดี
จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และคุณวรพจน์วัชราภรณ์จากกรุงเทพมหานคร
ด้วยความตั้งใจจงรักและภักดี
ดอยเรือ ครับครับดอยดอยต๊อกครับดอยต๊อก พวกนี้พระธาตุดอยแก้วครับ มี